มาครับวันนี้วันจันทร์แรกของเดือนธันวามาดูตลาดกันหน่อย
วันนี้มาดูตลาดวันจันทร์นะครับ วันนี้เป็นตลาดวันจันทร์และพรุ่งนี้จะหยุดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพรุ่งนี้หยุดนะฮะ
ครับเข้าสู่จันทร์แรกของธันวาครับ
ใช่ครับ
มาดูตลาดเป็นยังไงก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ
วันนี้เซตวันนี้ก็พยายามจะดิ้นรนขึ้นไปถึง 9 จุดมีระหว่างวันก็มีถอยลงไปติดลบมาเห็นเหมือนกันนะครับ ก็ 5 จุดกว่าๆแล้วสุดท้ายเนี่ย ภาพรวมมันขึ้นไปชนประมาณแต่แล้ว EMA 10อะแล้วก็หยุดเด้ง ลงกลับมาเลยงั้นอาการแบบนี้เป็นอาการที่น่าเป็นห่วงนะ <laughs> ชนสายสิญเล็กๆ
<laughs>
EMA 10 แล้วลงนี้น่าเป็นห่วง
เห็นแล้วเหนื่อย
แล้ว volume ก็ไม่ได้ support มากมายในวันนี้แค่ 35,000 กว่าล้านงั้นเมื่อชนแบบนี้มีโอกาสลงต่อนะแนวรับเนี่ยนะครับแนวรับใกล้ๆก็ต้องระวังภาวนาอย่าหลุดกันนะ 1,366 จุดตรงนี้นะครับถ้าหลุดก็มีหวาดเสียวได้ลงลึกกันต่อเลยสำหรับเซตนะครับ
ครับยิ่ง
ส่วนแนวต้านนะครับรออยู่ EMA 10 แนวต้านประมาณ 1,392 เป็นแนวต้านครับตอนนี้ครับ
เดือนนี้ธันวาฝรั่งมันไม่ค่อยเล่นด้วย
คือถ้าก่อนถึง 25 เนี่ยพอได้ลุ้นนะ
อาครับ
ก่อนถึง 25 พอได้ลุ้นพอเข้าสู่คริสต์มาสก็เรียบร้อยเลยครับงั้น หมดหวังเลย
<laughs> ตัวใครตัวมัน
ไม่มีคนเชื่อ <laughs> แต่ใกล้ๆถึง 25 มันจะมีการเทขายหาตังค์เที่ยวคริสต์มาสกันอยู่ด้วย
ใช่ๆๆ
<laughs> ครับ อ่ะมาดูหุ้นที่น่าสนใจนะครับวันนี้
ครับมาตัวแรกเลยครับ PSL ครับ
สายเรือ PSL นะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าทรงน่าสนใจมากนะครับตอบรับแบบเรียกว่าทฤษฎี Dow Theory เลย
ตามเป๊ะๆเลย
หุ้นตัวนี้หลังจากทำ low ลงมานานแล้วเนี่ยนะครับก็รักษา low ได้ก็ยกไปไหนก็ high higher low สำเร็จเป็นหนึ่งรอบแล้วก็ย่อคลื่นย่อยเป็นเทรนแล้วก็ผ่าน EMA 89 ด้วย volume น่าสนใจ volume peak มากเลยครับตอนมีโอกาสที่เป็นต้นรอบรอบใหม่ได้เลยสำหรับ PSL ขอดู Time Frame Week นะครับสภาพของ Time Frame Week มี Divergence ชัดเจนนะครับมี Divergence ชัดเจนขึ้นทดสอบ EMA 25 ใน Time Frame Week แล้วด้วยในขณะนี้สัญญาณของ Divergence ในทิศทางมีโอกาสกลับไป test ถึงประมาณแถวๆ12-13 บาทในระยะเวลาไม่ไกลจากนี้ได้เลยนะครับสำหรับ PSL ครับมาดูคลื่นสั้นคลื่นย่อยกันก่อนในขณะนี้เมื่อกลับตัวแบบนี้นะครับตัวของ Stop Loss จะถูกยกขึ้นมาแล้วนะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 8.1 บาทตรงนี้ครับ Stop Loss นะครับถ้าใครเข้าจังหวะนี้นะส่วนแนวต้านที่รอแข็งแรงหน่อยนะครับเป็น Tweezer Top อยู่ตรงนี้แถว 10.3 ใกล้ๆตรงนี้ครับนี่ตรง Lower High ในอดีตซึ่งจะเป็นแนวต้านที่จะเริ่มไปใกล้ๆกับสายสิญใหญ่ก็เลยคือ EMA 200 แต่ด้วย volume ที่มาแบบนี้ต้องบอกว่าโอกาสสูงมากนะที่จะข้าม EMA 200 ไปได้สำหรับ PSL มีโอกาสสูงครับแต่ว่าเช็ค stop loss กันก่อนว่ารับขาดทุนกันไหวไหมตอนนี้อยู่ที่ประมาณโซน 9.45 ถ้าลงมาหลุดแต่ 8 บาทลงมาเป็นจุด stop loss ละก็สักบาทกว่าๆถ้ารับไหวก็จังหวะนี้ก็วางแผนเทรดกันได้หรือไม่จะย่อยเขาร่อยสักย่อยสักรอบก่อนก็ได้ครับ PSL
อา
แต่มาในช่วงนี้ครับมาจากเรื่องของดัชนีค่าระวางเรือมีอะไรที่ปรับทะลุ new high ขึ้นมาในช่วง 2-3 เดือนนี้ด้วยครับ
อืมครับ
ตัวต่อไปครับ
CZ เหรอไม่คุ้นเลย
CZ อ๋อไม่ค่อยได้ดูกันนานแล้วครับ CZ ครับ
ไม่คุ้นเลย
CZ
โอ้โฮ
นี่ มาไงก็ไม่รู้เนี่ย CSET
เจ้าเข้า
คือภาพ CSET ลงมายาวนานแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการสร้างฐานชุดนี้
อืม
volume ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเขา volume ก็บางอยู่แล้วตัวนี้ไม่ค่อยหนามากแต่มีการเก็บของเป็นระยะระยะทีนี้จุดน่าสนใจของ CSET นะครับจริงๆการสร้างฐานชุดนี้ของเขาเนี่ยช่วงจังหวะที่สร้างฐานกรอบราคาไม่ได้วิ่งไปไหนทรงราคาวิ่งเป็นแฟลตนะครับวิ่งเป็นแฟลตแต่ RSI ยกสูงไปเรื่อยๆแบบนี้เป็นลักษณะของ Exaggerate Divergence ครับ
อืม
เป็นลักษณะ Exaggerate Divergence รออยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลามี Exaggerate Divergence แบบนี้หลายๆคนที่เฝ้าอยู่จะเริ่มเก็บของแล้วรอแล้วจังหวะเวลาหลังจาก Exaggerate Divergence บางทีก็จะมีลักษณะของการเปิดกระโดดหรือไม่ก็สร้าง wick ไว้ซึ่งวันนี้พี่ก็มาพร้อม2 pattern ทั้งเปิดกระโดดทั้ง wick ไว้เลยแล้วกระชากวันเดียวนะ
เส้น 50 89 200
วันเดียว ทะลุมันทุกเส้นอะในวันเดียวเลยอะ
เป็นเส้นแข็งๆทั้งนั้นเลยนะ
volume โหดมากต้องบอกโหดมากเลยต
เอัอ
วนี้นะครับถ้ามาแบบนี้นะครับแล้วผ่านแนวต้านเกือบจะถึงแนวต้านใหญ่เลยตอนนี้นะครับ
ครับ
ชุด low ในอดีตเลยนะครับตอนนี้ก็ผ่านทุกต้านมันแบบสั้นๆผ่านหมดเลยโหดโหดตัวนี้โหดนะครับแต่มาแบบนี้ต้องบอกว่า stop loss เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะครับ stop loss ต้องอยู่ที่เขาเปิดในวันนี้นะประมาณแถว 1.54 ลึกไหมลึกโคตรพี่นะครับที่เจ็ดดูนั่นมาดูตรงนี้ 26.49% เกือบจะลิ่งเนี่ย
เกือบลิง
เกือบจะลิ่งก็ขึ้นไปลิ่งแหละแต่ว่าย่อลงมาทำกำไรกันหน่อยในตอนปิดตลาดนะครับแนวต้านนะครับแนวต้านจะรออยู่ตรงแถวๆ 2.02 ตรงนี้ครับแนวต้านนะครับซึ่ง stop loss ที่บอกเมื่อสักครู่1จุดแถวๆ 1.54 ลึกเกินไปนะครับ แต่แน่นอนมันมา peak แบบนี้มีโอกาสที่จะเปิดกระโดดและเล่นกันต่อได้นะซึ่งควรเป็นหน้าที่ของสาย day trade เขาว่ากันที่ day trade จะเล่นได้คุณสมบัติคือต้องอ่าน pattern แม่นนะจังหวะเข้ากราฟต้องแม่นนะเล่น
ใช่
day trade นะครับดู bid ดู offer เป็นนะครับซึ่งจะทำไงถึงดูได้ครับทีนี้
add ไลน์มาลงเรียนได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับก็เดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นราคานี้จาก 24,000 เหลือ 4,500
นะครับ
ปีหน้าไม่ได้นะราคาเนี่ยขึ้นแล้วนะ
ปีหน้าขอปรับขึ้นวันนี้ราคาช่วยเหลือนักลงทุนที่บาดเจ็บกันด้วยกัน
ใช่ครับ
ตลอดทั้งปีนะครับทีนี้เรียนอะไรกันบ้างนี่ครับแท่งเทียนแต่ละแท่งบอกอะไรเนี่ยไอ doji แบบนี้คืออะไรนะครับ pattern คืออะไรมี pattern อะไรน่าสนใจ Dow Theory คืออะไรใช้ในการประกอบยังไงแล้ว EMA แต่ละท่านจะบอกมันทะลุแล้วน่ากลัวแบบนี้คืออะไรทะลุได้น่าสนใจคืออะไรนะครับ stop loss วางกันยังไงจังหวะเข้าจังหวะออกทำยังไงเป็นคอร์สที่บันทึกการสอนสด1วันเต็มนะครับแล้วสอนในวันตลาดเปิดได้เห็นของจริงกันอยู่ด้วยในวันนั้นครับ
ใช่ครับแล้วก็คือถ้าเกิดว่าแม่น price pattern เนี่ยแม้กระทั่งวันที่ตลาดแย่ๆอย่างเงี้ยคุณก็ทำกำไรได้วันนี้ผมก็ได้มา 10% เหมือนกัน
นะทีนี้ก็สามารถทำได้อีก 10% นะในวันตลาดไม่ค่อยดีนะ
คือช่วงเนี้ยผมกำลังทดลองอยู่เอาวันละนิดวันละหน่อยวันละ 5% 10% เนี่ยแต่ขอทุกวัน
ครับ key สำคัญตรงนั้นคือรักษาวินัยและเล่นแบบสม่ำเสมอคือกำไรแบบสม่ำเสมอฮะ
อ่า ใช่จากที่ทดลองมาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยก็ได้นะ
นะครับ
ซิ่ง DW ด้วยนะแล้วก็ได้ตลอดยกเว้นว่าเกิดวันไหนเกิดผิดวินัยขออีกหน่อยขึ้นมาเสร็จโดนทุกทีกับจังหวะที่ผมซวยจริงตัวไปจีนแล้วเสือกไปซิ่งที่นู่นเน็ตหมด
<laughs> เดี๋ยวไว้
เดี๋ยวว่าเราแยก
ใจพี่นี้ก็มาเล่าให้ฟังประสบการณ์การเทรด DW นะครับจากการอ่าน กราฟเทคนิคจากการเรียนมาเนี่ยผลเป็นยังไงนะครับ
อ่าครับ
เพื่อนๆสามารถสแกนกันได้แล้วเรียนกันยังไงครับพี่นี่
เรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ สะดวกตื่นมาเรียนตอนตี 3ก็ได้นะ
อืมครับ
แล้วกลุ่มนี้ไม่ลบนะครับ
เรียน
เรียนได้ทบทวนได้ตลอดเลย
ทบทวนกี่ครั้งก็ได้มีคำถามถามเข้ามาได้ในไลน์ได้เลยครับ
ใช่ครับ
ขายของจบไปตัวต่อไปเลยครับ
ตัวต่อไป ทีมครับ
ทีมนะครับทีม ทีมก็ไปดูนานเหมือนกันนะ
ทีมถ้าตัวนี้ผมจำไม่ผิด รู้สึกจะมีแชมป์ทีเฟกติดดอยอยู่
เหรอ
ใช่
<laughs> น่าจะตีเลยพี่ได้พลาดแต่โดนได้เนี่ยลงมาลึกมากเลยขอดู time frame week นิดหนึ่งครับทีมคือ pattern ก็น่าสนใจลงมาลึกขนาดไหนโอ้นี่ครับ
ลงมาลึก
pattern ถ้าใครเป็นนักเรียนรุ่นก็รู้เลยนี่ก็ไปทำเนี่ยทิ้งไส้ใน time frame week แบบเขาเรียก double top ตั้งแต่ 10.7 เอาไว้นะครับ
ใช่ครับ
ทิ้งก็ทิ้งกลับลงมาหา low เดิมเลยใกล้ๆ low เดิมเลยนะครับก็ดูทรงลักษณะเหมือนจะเป็นเกือบจะเป็น
อือฮึ
wave 4อย่างนั้นเนี่ยใช่ไหม
ครับ
หรือ correction ก็ได้ตัวนี้ชุดนี้นะครับ ลงมาทำ oversold ใน time frame week ด้วยมาดูใน time frame day นะครับ time frame day ย่อจาก 10 บาทมาเหลือ 5 บาทกว่าๆฝั่ง time frame day หลังจากลงมาทำ low ชุดนี้เป็น oversold เข้าแดน oversold จากนั้นมีการกลับตัวนะครับกลับตัวและส่งสัญญาณกลับตัวแบบค่อนข้างแข็งแรงนะมีโอกาสไป test กันไกลๆได้เลยตัวนี้นะครับมีโอกาสไป test ถึงประมาณโซนราคา 6 บาทได้6ถึง6 บาทถึง low นี้ high นี้ได้เลยนะประมาณแต่ละ6บาทกว่าๆได้เลยครับตัวนี้ครับแต่ชุดการกลับตัวชุดนี้เนี่ยเป็นการเบรกและสร้าง high high low ตาม Dow Theory เป๊ะเนี่ยเป็นเทรนในคลื่นย่อยแล้วผ่านตัว EMA 89 ไปเลยด้วยนะครับมันชุดนี้ถ้าเอา stop loss Dow Theory เนี่ยเลื่อนขึ้นมาอยู่ตรงแถวๆ 4.6 ตรงนี้ได้แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าในช่วงนี้ต้องบอกว่าถ้าตั้ง stop loss ใกล้ๆอาจจะโดนกิน stop loss ได้ง่ายๆช่วงนี้นะครับผมแนะนำใช้ประมาณสัก 4.1 ซึ่งเป็น stop loss ที่มันมีโอกาสถ้าไม่หลุดจะมีโอกาสเด้งกลับได้อยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหลายๆคนช่วงนี้คือพอคลื่นย่อยเสียก็ไปก่อนเลยอย่างช่วงนี้ไปดูว่า stop loss ถ้า Dow Theory แต่ละ 4.65 ตรงนี้ถ้าเกิดจะใช้ 4.14 4.10 ตรงนี้ก็ได้นะครับส่วนแนวต้านถัดไปรออยู่ประมาณแต่ละโซนสัก 5.55 ตรงนี้นะครับเป็น lower high ในอดีตที่มี double top แล้วร่วงลงมานะครับตรงนี้ 5.55 ถึง 5.6 ตรงนี้นะครับเป็น top เป็นแนวต้านซึ่งไปอยู่ใกล้กับเส้น EMA 200 พอดีเพราะถ้าผ่านมีโอกาสเป็นขาขึ้นรอบใหม่ได้สำหรับทีมครับ
นะครับ
ต่อมา
TTA ครับ
TTA นะครับ TTA นะครับสายเรือสายเรือตัวสายเรือวันนี้ยิงสายเรือมาหลายตัวโอ้ตัวนี้ยิ่งน่าสนใจครับพี่ TTA โอ้ครับ
อื้อหือ
TTA หลังจากมาทำ low แล้วก็ทรงนี้สร้าง divergence เรียบร้อย มีการกลับตัวชุดนี้พอกลับตัวขึ้นมาย่อลงมารับตรง EMA 10 EMA 25 ไม่หลุด วันนี้เปิดกระโดดพร้อมลงเรื่องที่peak มากทะลุ EMA 89 เขาขึ้นไปแย่นะครับ จะขอ test EMA 200 ด้วยซ้ำในวันนี้นะครับ แล้วก็ มีการเกรงอกเกรงใจกันนิดนึง ย่อทิ้งไส้ลงมาหน่อยนึงด้วย volume ที่ peak แบบนี้นะครับ
ร้ายมาก
มีโอกาสไปต่อได้นะ
ร้ายมาก <chuckles> คือจานดูมันดิไต่เส้นสีเหลืองอะครับไต่แล้วไต่ลงด้วยนะดูท่าทางเหมือนไม่อยากให้ใครเข้า
<laughs> ใช่เนี่ย ใช่แล้วก็มีแท่งนี้
เออ
เทขายเลยมีแบบน่าตกใจไว้แท่งหนึ่งตรงนี้
อื้อฮือ
volume เท peak มาซึ่งทำให้ตรงนี้แสบแต่วันต่อมาถ้าดูดีๆเขาสร้างเป็นฮารามิคือแดงปิดต่ำแล้วก็เขียวเปิดกระโดดก็เรียกทรงฮารามิฮารามิเสร็จวันนี้เปิดกระโดดเลยตัวนี้เป็นสัญญาณว่าโอกาสเป็นขาขึ้นรอบใหม่
ใช่
ทันทีมีโอกาสสูงเลยนะครับแล้วเตรียม test EMA 200 ด้วยแนวต้านถัดไปประมาณ 6.85 ตรงนี้รออยู่นะครับส่วนแนวรับหรือ stop loss นะครับตัว stop loss จริงๆนะถ้า Dow Theory ก็ยังคงอยู่แต่แถวโซน 5.15 ตรงนี้ครับสำหรับ TTA ครับสวยครับทรงน่าสนใจมาก volume peak ขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะครับน่าสนใจครับ
เนี่ยถ้าเกิดว่าใครดู price pattern แม่นๆ หรือว่าดูเก่งๆแล้วรายละเอียดเล็กๆ พวกเนี้ยเราก็จะดูรู้เราจะไม่โดนหลอกกินอ่ะตัวต่อมาครับ ZIGA ครับ
ZIGA ในสายซิ่งต้องจำได้ตัวนี้
<laughs> ตัวไอ้นี่เลย
และเป็นหนึ่งใน ตัวที่เคยใช้เป็นตัวอย่างในการในคลาสเรียนด้วยซ้ำไปตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนเคยพี่เขาเคยแรงมากบทจะไปแรงขอดูข้ามไปนี้เขาแรงแล้วก็กระชากลงมาจากไหนเนี่ยมาลึกจาก
คนเคยแรง
24.7 นะครับ <laughs> ลงเหลือ2 บาทกว่า
ถึงก็ต้องขยายกราฟ
ลองดู time frame day นี้เมื่อกี้ time frame day ก็เห็นเริ่มมี divergence มาใน time frame day ชัดเจนนะครับ
อ่ะ
สร้าง divergence ตั้งแต่โซนนี้เลยนะครับแล้วก็ออกที่ divergence ขึ้นไป จะไป test lower high ตรงนี้นะครับ test ไม่ผ่านผ่าน EMA 200เลยนะย่อลงมาหลุด EMA 4ไปเห็นอีกนะดูความแสบเขานะแต่โซนนี้น่าสนใจแค่ volume จังหวะนี้นี่เขาเรียกโซนเก็บของละเริ่มมีการเก็บของตรงนี้นะครับเก็บของเสร็จมีการ ขึ้นไป test EMA 200ย่อลงมานะครับย่อลงมา แต่ EMA 50วัน2วันวันนี้เปิดกระโดดเลยนะครับสำหรับ ZIGA volume ก็เริ่มมาแล้วเลยน่าสนใจตัวนี้นะครับโอกาสที่จะผ่านแนวต้าน 2.62 เป็นไปได้สูงนะครับ ถ้าผ่านไปได้จะไป test ต้านตรงนี้แหละครับต้านอยู่ที่ 2.94 ที่จะไป test ต่อเลยนะครับส่วน stop loss นะครับ stop loss ตรงนี้จริงๆแล้วถ้าปลอดภัย stop loss ควรต้องยังต้องวางไว้โซนประมาณแต่สัก 2.10 ตรงนี้ครับ stop loss นะครับสำหรับของ ZIGA นะครับก็ ช่วงนี้เป็นหุ้นเล็กที่เรียกว่านักลงทุนเขาเก็บมาเล่นกันตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นจับจังหวะ pattern กันดีๆมีโอกาสได้กำไรกันแรงๆสำหรับสายเล็กๆทั้งหลายนะครับ ก็จังหวะเข้าต้องดูนะครับ stop loss รับกันไหวไหมลึกเกินไปเปล่านะครับแล้วก็เวลาออกนะครับต้องบอกว่าไม่มีอะไร 100% มันจับจังหวะดีๆเวลาทำกำไรได้ตามเป้าเนี่ยก็ควรต้อง take profit กันก่อนเพราะตอนนี้จังหวะโดนลากลงเวลาลากลงหรือลงหายไปเลยนะนะครับ
คือช่วงเนี้ยตัวใหญ่ซึมตัวเล็กก็เขากำลังมาแบบวิ่งเลย
ใช่จังหวะตัวใหญ่ร่าเริงตอนนี้ครับ
อ่ะครับ
หมดยังครับ
หมดแล้วครับ
ช่วงตลาดซึมๆช่วงนี้นะครับจังหวะหุ้นที่หาเล่นมีนะมีถ้าเราอ่านชาร์ตอ่าน pattern กันเป็นนะครับเทคนิคสำคัญแต่เมื่อเรียนรู้แล้วทำตามวินัยนะครับฝึกกันเยอะๆนะครับ
ใช่ครับ ก็ถ้าฝึกเยอะมากพอเราก็จะไม่โดนแล้วก็สามารถทำกำไรได้แม้แต่กระทั่งช่วงตลาดขาลง
มันจะลดโอกาสขาดทุนทำโอกาสทำกำไรได้เพิ่มขึ้นความรู้สำคัญครับ
ใช่ครับ ลงทุนกับความรู้ไม่มีความเสี่ยงนะครับ ลงทุนแมนบอกไว้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็อย่าลืมกด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรือใครอยากลงเรียนก็ add ไลน์มาได้นะครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ